ซึ่ง มีคนท้าลองให้พี่ข้าวทำดูว่า หน้าคล้ำๆดำๆจะขาวใสขึ้นไหมด้วย วาสลีน แล้วก็ มะนาวค่ะ เป็นสูตรตายตัวค่ะ ที่เขาทำกันเยอะแยะ ใน YouTube ค่ะ ซึ่งมีคนท้าให้พี่ข้าวทำว่าหน้าคล้ำหน้าดำอย่างพี่ข้าวเนี่ย ถ้าใช้สูตรนี้จะขาวจริงไหม ซึ่งพี่ข้าวก็จะลองดู ซึ่งมีหลายสูตรมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรของน้ำผึ้ง หรือสูตรของนีเวีย ใช้กับน้ำมันมะกอก ก็เป็นสูตรความสวยความงามที่เขาทำกันมากมายหลายสูตรค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ข้าวก็จะมาลองสูตรของวาสลีนกับมะนาวดูสิ ว่าน่าจะขาวใสเหมือนที่เขา ทำในช่องจริงไหม ซึ่งพี่ข้าวจะลองทำดูสิว่า น่าจะขาวใสจริงไหม ซึ่งเราก็อายุเยอะแล้วนะ พี่ข้าวเนี่ยอายุห้าสิบห้าแล้วค่ะ บอกตามตรงเลยว่าอายุห้าสิบห้าแล้วค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้ เราก็ตัก เนื้อครีมหนึ่งช้อนชา ก็ตักหนึ่งช้อนชาค่ะ พี่ข้าวลองแล้วว่าการที่เราใส่น้ำมะนาวไปเลย มันจะเหนียวไม่ละลายค่ะ และจะจับตัวเป็นก้อน โดยที่พี่ข้าวไม่ได้ใส่น้ำอุ่น ซึ่งพี่ข้าวลองดูว่ามันจะละลายไหม ก็ไม่ละลายค่ะ แล้ว เนี่ย พี่ข้าวก็เอามา ใส่ใน หม้อเลยค่ะ เนื้อ ครีมวาสลีนก็เริ่มละลายแล้วค่ะ ละลายดีด้วย เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไป ละลายเรียบร้อยแล้ว น้ำมะนาวใส่เลยค่ะ หนึ่งช้อนชา ใส่น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชาค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็น เอามาทาแล้ว ท้าลองค่ะ ว่าหน้าพี่ข้าวจะใส เหมือนที่เขาทำกันไหม ปล่อยให้เย็นก่อนค่ะ เราก็จะได้เนื้อเจลแบบนี้ค่ะ ก็จะลองดูว่าน่าจะใสไหม